การสังเกต บทเรียนนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการสังเกต ผู้เรียนจะได้เรียนรู้ถึงวัตถุประสงค์ ความสำคัญของการสังเกต และบทบาทหน้าที่ของครูผู้ดูแลเด็กและพ่อแม่ผู้ปกครองในการสังเกตเด็ก รวมถึงเทคนิคการสังเกตเด็กอายุต่ำกว่า สาม ปี วัตถุประสงค์ของการสังเกต เพื่อเข้าใจความต้องการและความสามารถตอบสนองของเด็กได้อย่างถูกต้อง เพื่อที่จะพยายามขจัดอุปสรรคที่อาจขัดขวางพัฒนาการและการเจริญเติบโตของเด็ก เพื่อฝึกความเป็นปัจจุบันของเราเองที่มองเห็นความต้องการของเด็กอย่างแท้จริง ความสำคัญของการสังเกต ทำไมต้องสังเกต สังเกตแล้วเอาไปทำอะไร เราสังเกตพัฒนาการของเด็กเพื่อนำข้อมูลที่ได้จากการสังเกตมาประมวลและสรุปสะท้อนถึงธรรมชาติที่แท้จริงของเด็กอย่างเป็นองค์รวม รวมถึงเพื่อที่จะได้พัฒนาวินัยจากภายในของเด็ก ว่างานใดที่ทำให้เด็กมีสมาธิจดจ่อที่แท้จริง งานของดอกเตอร์มาเรียมอนเตสซอรีไม่ได้เป็นผลงานทางวิทยาศาสตร์ ที่เกิดจากการตั้งสมมติฐานและทดลอง แต่ท่านตั้งใจสังเกตพัฒนาการของเด็กหลากหลายช่วงอายุเป็นเวลาหลายสิบปี แล้วนำข้อมูลที่ได้จากการสังเกตมาประมวลและสรุป ดังนั้นงานของท่านจึงเป็นงานที่สะท้อนถึงธรรมชาติที่แท้จริงของมนุษย์อย่างเป็นองค์รวม บทบาทของครูผู้ดูแลเด็กและพ่อแม่ผู้ปกครองในการสังเกต ดอกเตอร์มาเรียมอนเตสซอรีมองว่าการสังเกตการเป็นส่วนหนึ่งของงานของผู้ใหญ่ที่ควรทำอย่างต่อเนื่องตามช่วงเวลา ทำให้งานของเรามีชีวิตและมีความหมาย เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราได้ติดตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติของเด็ก ทำให้เราได้ทบทวนความคิดและความเข้าใจ เพื่อให้ความช่วยเหลือแก่เด็กได้อย่างถูกต้อง ครูและผู้ดูแลเด็กผู้ปกครอง ต้องทำการสังเกตเด็กด้วยความเคารพในความเป็นมนุษย์ของเด็ก จดบันทึกในสิ่งที่มองเห็น โดยไม่เอาความคิดส่วนตัวของตัวเองเข้ามาตัดสิน สังเกตด้วยความจดจ่อมีสติและสมาธิไม่มีสิ่งกังวลใดๆ มองเห็นหรือบันทึกสิ่งที่เด็กทำได้ จัดตัวเองให้มีเวลาสังเกตทางตรงที่แท้จริง สังเกตอารมณ์ความรู้สึกความพร้อม ทั้งทางด้านร่างกายของตนเองด้วยก่อนที่จะสังเกตเด็ก มีเวลาในการสังเกตมากพอที่จะทำให้เรามองเห็นว่าเด็กคนนี้มีความต้องการด้านใด การเฝ้าสังเกตทำให้รู้ว่าในขณะนั้นเด็กอยู่ที่ไหนกันแน่ ช่วยให้เราเห็นว่าเด็กสนใจอะไร กำลังฝึกทำอะไรอยู่ ตอนไหนบ้างที่มีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาการ เมื่อไหร่ครูจะเข้าไปตั้งขอบเขต หรือยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือเล็กน้อย ก่อนที่จะให้เด็กทำเอง สิ่งที่เป็นอุปสรรคต่อการสังเกต คิดว่าตนเองรู้จักเด็กดีพอแล้ว ด่วนตัดสินความเป็นตัวตนพฤติกรรม และพัฒนาการของเด็ก คาดหวังในตัวเด็ก เก้าอี้นั่งสังเกตอยู่ในมุมอับมองไม่เห็นทั่วห้อง อารมณ์ของผู้สังเกต ความปรารถนาดีต่อเด็ก ด้วยคิดว่าเด็กต้องการความช่วยเหลือ เราเลยลุกจากเก้าอี้ไปช่วย ทำให้เด็กขาดโอกาสที่จะได้ลองทำด้วยตนเอง เทคนิคการสังเกตเด็กอายุต่ำกว่า สาม ปี เลือกรูปแบบการสังเกตที่ชัดเจนว่าสังเกตทางตรงหรือทางอ้อม เลือกว่าจะสังเกตเด็กคนใดคนหนึ่งหรือบรรยากาศโดยรวมทั้งห้อง มีวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนในการสังเกตว่าอยากจะรู้จักเด็กในพัฒนาการด้านใด บันทึกสภาพอากาศณขณะนั้น เช่น ร้อนอบอ้าว ฝนตก หนาว ลมแรง เสียงดัง เป็นต้น บันทึกอารมณ์ของผู้สังเกต เช่น ง่วง เหนื่อย เศร้า หงุดหงิด โกรธ มีความสุข เป็นต้น เขียนเวลาเริ่มต้น บันทึกเวลาทุกๆ สิบห้า นาที และบันทึกเวลาที่สังเกตเสร็จ การสังเกตการอย่างเป็นระบบ แสดงให้เห็นถึงข้อเท็จจริงที่น่าสนใจหลากหลายเกี่ยวกับธรรมชาติของเด็ก ผู้ใหญ่จะช่วยแยกแยะสิ่งที่จำเป็นสำหรับเด็ก และตอบสนองให้เด็กได้มีพัฒนาการที่ดีขึ้น นักสังเกตที่มีประสิทธิภาพ ควรมีคุณลักษณะบางประการที่จำเป็นดังนี้ ในขณะที่สังเกตเด็กคนหนึ่ง เราจำเป็นต้องตระหนักถึงความต้องการของเด็ก ที่เหลือในกลุ่มด้วย การสังเกตการควรทำในสภาพขณะที่เด็กกำลังปฏิบัติงานจริง ต้องเรียนรู้ที่จะอดทนในการสังเกต ต้องเตรียมความพร้อมที่จะสังเกต ทักษะการบันทึกตามสิ่งที่เห็น สามารถมองเห็นว่าอะไรกำลังเกิดขึ้น โดยไม่ด่วนตัดสิน ครูต้องชี้นำเด็กอยู่บนพื้นฐานของการสังเกตว่าเด็กต้องการอะไร และตอบสนองในสิ่งที่จำเป็นสำหรับเด็ก เพื่อที่เด็กจะสามารถทำได้ด้วยตนเอง เพราะ ถ้าผู้ใหญ่ไม่ช่วยเหลือในสิ่งที่จำเป็น เด็กจะไม่สามารถทำสิ่งนั้นได้อย่างมีความหมาย ให้ความเคารพในกิจกรรมที่เด็กเลือกทำ โดยที่กิจกรรมนั้นเหมาะสมตามช่วงวัย นี้คือ การสังเกต